สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ เป็นจังไรสัญญาณดีบ่พ่อ
ชัดเจนอยู่ด้วยเหรอ
บ่ข้างหนูมันคือเป็นบ่มีสัญญาณ นะ งวดนี้หนูบ่ทันได้สัมผัสพ่อจักเทียเนาะพ่อ
ครับครับ
หกกะมารอบ รอบแรกแล้วจะเป็นรอบเดียว ค่ะ อ๋อบัดนี้คุณพ่อ สิให้อันใดก่อนพ่อแนวทางนะ
ครับ ถือว่าของสุดท้ายนะเพราะว่าเข้างวดก่อนว่าสิ ว่าสิให้ มันไป พุ่นให้ไปไอ้ เลขบนมาออกกลางซะว่างั้น
โอ้ยมันธรรมดาละพ่อมันไปได้เบิดยังว่าหนูว่าน่ะ
อืม
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างคือว่าหั่นละ
มันถ้าเก่าขันเลขสัญจรมันอยากมันอยากแตกนะมันอยากถึกนะ
เนาะพ่อเนาะ
ไอ้ บนในวิ่งหนึ่งกับแปดเด้อ
เอาวิ่งก่อน ค่ะวิ่งบน หนึ่งกับแปด ค่ะพ่อ
ส่วนส่วนหลักร้อย แปดเม็ดเดียว
หลักร้อยแปดเม็ดเดียว ค่ะ
หลัก หลักหน่วย หลักหน่วยมี หนึ่ง
หลักหน่วย
มีหนึ่ง
ตัวเดียววะพ่อ
ตัวเดียว
หน่วยเป็นหนึ่งค่ะ ห่วย
หลักสิบหลักสิบมีสามตัว
หลักสิบ
มีห้ามีสี่มีเก้า
ห้า สี่เก้าค่ะ
ส่วน สถิติของมันออกมันจิมันจะออก อยู่ระหว่างสี่กับเก้านะ มันมันคือมันเคยออกระหว่างสี่กับเก้า
ฮะ ค่ะ
มันอยู่แรกของมันนั่นแหละครับ
หาบ่มาบ่พ่องวดนี้
หามันมันไปอยู่ อยู่หน้ามันมันไม่เคยออกหลักมัน
โอ้
แต่มันก็พูดไม่ได้หรอกแต่มันไม่เคยออกสักที
ค่ะบนวิ่งหนึ่งกับแปดหน่วยหนึ่ง มันนี่หลักสิบเฮาก็สิเอาหาหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งตัวมันบ่ค่ะพ่อ
เพียงแค่แค่สามหางนั่น
โอ้ยเอาบาทนี่
หลักร้อยเขาแปดใจแค่นั้น
ค่ะหลักร้อยเอาพ่อพ่อคิดว่าฟันตัวใดพ่อหนูสิเอาแปดใส่
พอฟัน
เอาสามตัวเอาสามตัวรอดบ่พ่อ
แปด เก้าหนึ่ง ใช่พันแปดเก้าหนึ่ง
ค่ะ ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง
ให้ให้เป็นให้เป็นตัวกันไปซะสุดนั่น
ค่ะ
ส่วนมักแห้งกับมัก หางเดียวโคโล แปด เก้าหนึ่งนี่นะ
แปดเก้าหนึ่งเอาเขียนไว้ก็ได้ตัวพ่อพระสิยาก
งวดก่อนก็ ให้หกศูนย์บ่
อืม
บันดันมันมันก็ออกอยู่หกศูนย์แต่ว่ามัน มันได้ เลขเก้าเขาได้ไปจับใส่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นเป็น คล้ายๆกับว่า แต่ว่ามันก็มีสูตรบนบกลางน้ำอยู่เด้อมีมีมีสูตรหนึ่งอยู่
ค่ะ
เอาไปน้ำกันหลดเนาะ
เอาไปน้ำกันโลดพ่อ สูตรไปบนไปล่าง
ครับให้ให้พี่น้องยิบซี่เพิ่นตัดสินใจเอาเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็โทรมาหลายอยู่
ค่ะ
โอ้ยคุณพ่อเสียระยอง คือบ่ไปออกรายการให้ฟังนำแน่ว่า
<laughs>
โอ้ยยากขายทุเรียนเนาะยังว่า
โอ้ยก็สิรวยเนาะพ่อปีนี้ทุเรียนดกบ่
โอ้เอาเงิน
ซ้ำเอาเอื้อง
ใส่ถุงปุ๋ยเอาหลาย
ค่ะซ้ำเอาเอื้องบ่พ่อ
ไล่ของอึ้งว่า
บ่ <laughs> ทุเรียนขายดี ทุเรียนแพงเด้
แค่เปียกมันก็โลละห้าสิบบาทละเอ้ย
บู๊ยซุมื้อนี่เปียกก็ขายได้บ่พ่อ
แม่น
โอ้ยหนูก็พึ่งหัวก็สิได้ยินนี่แหละ
เปียกเขาเจ้าเอาไป ซื้อไปขุนงัวเขาเจ้าเนี่ย
บ่ อดสวาเนี่ยพ่อเอ้ยจะมันคนถิ่มยาก เปียกเลย เปียกอันทุเรียนนี่
มันเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งเนี่ย
นั่นล่ะให้ขายได้โลดมันยังค่อยดี
พวกงัวงัวเขาเจ้าขุนแล้วเขาก็จะเขาเขาเจ้าขายขี่มันคือกัน
อืม
เขาไปซื้อเพิ่นคือเก่าวันแหละสอบละห้าสิบบาทคือกันนั่นนะ
อืม เป็นสั้นตัวละเนาะคือดีแท้เนาะบาทนี่ขายได้ฮอดเปียก
อืม ลูกโลละ สองร้อยสี่สิบห้าสิบอยู่
โอ้ย ทุเรียน
ย่างกี่ไร่ละร้อยห้าสิบ
แมนพ่อแมนแมนหนูก็บ่กล้าซื้อกินที่แพงปานนั้น
ก็บ่แนะนำก็รอหรอกเพราะว่ามันแพงเกินนี่มันมันบ่แม่นแพงแบบไปเขาของสวนตั้งมาเองเนี่ย
แมนค่ะ มันก็ไปตาม
มัน มันไปตามยุคไปตามสมัยมันครับคันว่า
ค่ะ
คันว่านี่ ก็ลองไปซื้อเขามาขายบางที่ล่ะ
ก็แม่นนั่นตัวพ่อ
สมัยก่อนนี่ พ่อบ่ได้สนใจเลยเขามาซื้อสวนทุเรียนพ่อนี่พ่อให้ ขึ้นพี่เอาเลยโลละสี่บาทห้าบาท
ตอนนี้ติ
เนี่ยอย่างนี้บ่ได้เลยล่ะกำกับด้วยล่ะ
อืม
ตะกี้มองสวนเลยอันนี้บ่แม่นเลย เอารถชิดว่าว่าก็ขึ้นจะสั่งกันเลยว่าว่ากันแบบนั้นน่ะ
ผู้ใดมีสวนทุเรียนก็รวยเป็นตาหนายแล้วพ่อ
มันก็มันอยู่ก็มาคุ้มได้บ่ได้หรอกคันเขาคุ้มบ่ได้มันก็บ่ได้คือกันน่ะหลาย
ค่ะ เอาพ่อบัดนี้เข้าเรื่องห้ามบัดนี้ สุสุดบนล่าง
เออ ล่าง ล่างให้วิ่งเก้าเม็ดเดียวนะ
ล่างวิ่งเก้าเม็ดเดียว
จับคู่ให้
วิ่งเก้า
มันมีอยู่
เก้า มีจักหางพ่อ
มันมีชุดนี่มันบนบนบวกล่างมันมีอยู่หนึ่งสอง สามสี่หาง
ค่ะ บนบวกล่าง
ชุดนี้บนบวกล่างนะ
บนบวกล่างเลย
แต่ว่าของมันอ่ะของมันของมันอ่ะมันยิงเม็ดเดียว
ค่ะ
บนไอ้ล่างล่างให้วิ่งเก้า
ค่ะ
จับคู่ให้เลยหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าป้าดคือเหล็กสื่อยากแต่น้อบาน
มันก็ไปตามสูตรนะ
ค่ะ
ก็ ส่วนตัว ส่วนตัวสำรองมันเอาเอาพูดสำรองไปเลย
ค่ะ
มันก็อยู่ในทีมงานของมันแหละแต่ แปดแปดเก้า
แปดเก้า
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้านี่ยังจังบัดนี้
ตัวที่ตัวมันจะ เอาเลขร้อยได้เลขร้อยเลขร้อยหางหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์เก้า
นั่น ศูนย์เก้า
วงวงกลมไปหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้า
วงกลมหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้า
ย่ำย่ำนี่สุดสองคู่นี่คือ คู่เลขล่างแต่สุดนั่นขยับขึ้นบนได้
ค่ะ อันนี้คือครูเหล็กลาง
ครับคู่เลขล่างมันที่นี่
ส่วน
หนึ่ง มีเก้า
ค่ะ มีหนึ่งมีเก้า
ศูนย์เก้าย่ำให้กลับน้ำเด้อ
ค่ะ ไปกลับด้วย
ลั่นตีเลยเหรอ มาแน่
การันตีว่ามาแน่ งวดนี้
ใช่
แต่
ถ้า ถ้าไม่ออกหนึ่งเก้า ล่างก็ออกบน
ค่ะ ก็ออกล่างก็ออกบน
แมนแต่ว่าให้ ให้ทำใจเอากระตามาใส่เลยนั่นคือศูนย์เก้าเก้าศูนย์เลขล่าง
โบ้ย วังหันออกบนเก้าศูนย์ บาทนี้ล่างเก้าศูนย์บาทศูนย์เก้าบาท
มัน จบร้อยเด้เลขสัญจรเนี่ย
ค่ะ
มัน เลขพวกนี้มันออก ออกสูงงวดอ่ะมันมันเป็นจังไดบ่
แม่นพ่อมีเก้าสูงหวนเป็นจังไดเลขปีนี้
เออมันระวัง ระวังเก้ากับเกตนี่มันสิซิ่งกันมาดีบ่ดีมันสิกอดข้อกันมาก็ได้
เก้ากับเจ็ดมันบ่ค่ะ
อืมแต่ว่า เลขเลขประจำวันของมันอ่ะมันมันออกวันเสาร์อ่ะมันมีหนึ่งมีแปด เออหนึ่งกับแปดกับหกกับเจ็ดกับสี่
อืม ค่ะ
เลขเด่น กี่ตัวว่าห้าตัวหรือเปล่า
เลขเด่น หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ
เออแล้วก็บวกเก้าตัวหนึ่งมันเป็นหกตัวล่ะ
ค่ะ
แล้วก็บวกศูนย์ตัวหนึ่งเจ็ดตัวมันจะมาครบกันเลย
อ๋อ
ทุบบนเลย ที่เหลือติด
ค่ะ
โยนลงน้ำเลยเป็นเลขดับไป
เป็นเลขดับเลย
อันนี้คือเอาสูตรเลขประจำวันมาใส่
ค่ะ
แล้วก็เอาสูตรเลขอิสระของมันคือคือศูนย์กับเก้าลงมา
ศูนย์กับเก้า
นั่นแหละ อยู่ในอยู่ในโซนเนี่ยไม่รู้มันจะออกคู่ไหนแต่ว่าเขาสูตรของมันน่ะ สูตรเลขอมตะ เลขเลขเอ่อบวกบวกมาลัยของมันน่ะเอาหลักสิบ ล่าง เอาหลักแสน บนบวกไล่ลงมามันจะมีเลขวิ่งบนตัวหนึ่ง และก็หนึ่งนั้นมันติดหนึ่ง
ค่ะ โอ้ย
สามารถวิ่งได้เลขเลขหนึ่งติดบน ติดล่างด้วย
ค่ะ เลขหนึ่ง ติดบนติดล่าง
มัน หนึ่งในนั้นมันก็เป็นเลขประจำวันของเขา
ค่ะ
ไอ้เส้นแปดกะเด่นงวดนี่
แปดก็ยังเด่นอีก
แต่แปด แปดเด่นแต่แปดมาได้ แค่หลักร้อยบน
ค่ะ ขันมากก็คือไปอยู่หลักร้อยเนาะพอ
มาก็อยู่หลักร้อยเลย
เลขแปดนี่
เพราะว่าตำแหน่งตำแหน่ง หลักสิบหลักหน่วยมันหนึ่งกับเก้ามัน ซิ่งกันอยู่
ค่ะ อืม
พิจารณาเบิ่งกันมันไปชนกับอาจารย์ใดก็เจ้าไม่ห้วยแม่นๆกับวัดวัดใจมันหมด
ค่ะ วัดเบิงเนาะ
คือ เออ แปดหนึ่งเก้าแปดเก้าหนึ่งเนี่ยวัดวัดเลย
ค่ะ
แต่ย่ำใจลืมอย่าลืมศูนย์เก้าเก้าศูนย์เลขล่างนะ
เลขล่างอย่าลืมเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ไปกลับพร้อมเนาะพ่อ
ครับ ไปครับพร้อม
ค่ะ
ที่แน่ๆนั่น ครับบุรุษตุด มันยากมันยากที่ตัดสินใจคือให้ตัดสินใจ หนึ่งกับเก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดกับเก้าแค่นี้
ค่ะ แต่ว่าเก่ามาติดแท้แน่นอน
งาน
ค่ะ
โน่นยิ้มเปื่อยๆกะมา เลขเก้า
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดมันสิมาหรือว่ามามันก็เรื่องของมันแต่ว่ามันก็โดนแล้วเจ็ดบ้านออก
ค่ะ
แปดโดนแล้วกับบ้านออกแต่มันเป็นเด็กประจำบ้านของมัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่แน่ๆบ่เคยพลาด
เอา เอาถอนตัวเนาะพอเนาะ เวลาก็ได้
งาน
สิบสองนาที
เอาสุดท้าย เอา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  เอาเบิ่งขนาดถ้วยเบิ่งเบิ่งขนาดมันคามัน ผิดจังเที่ยวสิได้เตือนกันตัว้ใด
โอ เอ่อ ทวน
ครับ
แนวทางของคุณพ่อระยองงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดโอ้ยตะเขียนตัวนี้ก็ผิด หนูก็ได้ มิยอหกเจ็ด แนวทางจากคุณพ่อระยองค่ะ งวดนี้คุณพ่อให้วิ่ง บนหนึ่งกับแปดค่ะ หนึ่งกับแปด หน่วยหนึ่งเม็ดเดียว ค่ะ ส่วนหลักสิบมีน้ำกันอยู่สามตัวก็มีห้าสี่เก้าค่ะ บัดนี้จับคู่เสี้ยหน่อยเป็นผู้จับให้เด้อค่ะก็คือห้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่ง แต่คุณพ่อมัน มั่นใจว่าคือสิแม่นเก้าหนึ่งนี่ละหลาย บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าหลักร้อยเป็นได้ แปด ตัวเดียวค่ะ ขันมาพ่อพ่อก็เลยจับใส่กันว่าแปดเก้าหนึ่งหางเดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะบัดนี้อันนี้คือไปล่างได้ทั้งบนเด้อค่ะชุดหลังนี่ แต่ว่าวิ่งนี่ให้วิ่งเก้าเม็ดเดียวค่ะข้างล่าง ส่วนจับคู่คุณพ่อกะให้ไปกลับเด้อค่ะ หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าแปดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแต่ฟันล่าง หนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าค่ะ ก็อย่าลืมไปกลับนี่ละย่ำดูดูอยู่นี่ บัดนี้ส่วนแปดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าอาจจะไปบนได้เพราะฉะนั้นก็เลยอย่าลืมบนพร้อมค่ะ ให้ เอฟ ซี ไปเฮ็ดเอาเองกลับเอาเองเด้อค่ะแต่ว่าเสี้ยหน่อยบ่ได้กลับเด้บ่ได้เขียนกลับให้ให้คุณพ่อคุณแม่ไปกลับเอาเองค่ะ เอาบัดนี้ถูกต้องบ่ค่ะคุณพ่อ
ครับครับถูกต้องครับ
ค่ะ เอาบัดนี้ก็สิขอ
ครับ ครับสุดท้ายรายการก็เอาเด้อ เอฟ ซี อ่าคุณพ่อเซียนระยอง
ค่ะ
มา ออกช่อง อ่าเซียนน้อย
ค่ะ
หรือคน
นำโชค
นำโชคก็ได้พี่น้อง
ค่ะ
โทรมาหา เป็นสี่สิบห้าสิบสายกะมันมีเวลามันบ่มีเวลาพี่น้องขอให้อยู่ดีไม่แห้งขอให้เตรียมกับตาใส่เงินเลยงวนสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ